หลายๆคนที่สนใจนาฬิกาที่ทำมาจากวัสดุประเภท Bronze เนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่านาฬิกาที่เราใช้เนี่ยพอใช้ไปนานๆสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น patina นะครับซึ่งคำว่า patina เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นการขึ้นสนิมของตัววัสดุโลหะนี่แหละนะครับแต่แทนที่มันจะเป็นสนิมที่มันดูแบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย patina เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นคราบที่มันเคลือบตัวผิวเนื้อ Bronze เอาไว้ ซึ่งจริงๆการเกิด patina เนี่ยมันมีขึ้นเพื่อเป็นการปกป้องตัวเนื้อ Bronze ไม่ให้มันโดนกัดเซาะไปมากกว่านี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่านาฬิกา Bronze เนี่ยมันก็จะมีลวดลายแล้วก็มีผิวที่มันอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอมาก อย่างไอเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะครับ คือผิวเนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็นจ้ำๆซึ่งแบบเป็นเม็ดๆจุดๆแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะ คือบางทีอ่ะเพื่อนๆซื้อนาฬิกามาเป็นมือหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีแบบเป็นเม็ดๆจ้ำๆแบบนี้อยู่บ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูนาฬิกา Bronze กันได้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่อยากได้นาฬิกา Bronze ที่ตอนแกะซองออกมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีคราบไม่มีรอยเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อนาฬิกา Bronze ที่มีการซีลสูญญากาศมานะครับ ก็คือผลิตเสร็จปั๊บเนี่ยเอาเข้าซีลสูญญากาศไม่เจออากาศไม่เจอออกซิเจนเลย อันนั้นอ่ะเวลาแกะซองมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เจอสภาพที่แบบมันดั้งเดิมที่สุด แต่ว่าในตลาดเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เลือกที่จะไม่ทำกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ซื้อไปอ่ะก็ต้องการเอามาปั้น Bronze ให้มันเกิด patina ขึ้นโดยเร็วอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยหลายแบรนด์ก็เลยเลือกที่จะปล่อยไปเลยนะครับไม่ให้แบบมันมีอะไรมาปกป้องตอนซื้อก็มาแบบเป็น patina เล็กน้อยตั้งแต่ตอนซื้อเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนก็จะมีหลายๆคนแหละที่พอ patina มันขึ้นแล้วปั๊บเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจนะครับอยากได้สภาพแบบเดิมๆเหมือนกับตอนซื้อมาใหม่ๆหรือว่าอยากฟอกให้สีมันดูสะอาดมากขึ้น วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปในการ restore ตัวเนื้อ Bronze ของนาฬิกาแนว Bronze เนี่ยให้มันกลับมาใหม่เหมือนกับเราซื้อมาครั้งแรก แต่ว่าจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรใดๆที่มันดูเวอร์หรือว่าดูหาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะใช้สิ่งนี้ครับเพื่อนๆซอสมะเขือเทศนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ของเชสเตอร์นะครับที่บ้านกินบ่อยมาก ต้องบอกว่าแค่นี้แหละก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าในซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีสารหลาย ๆ อย่างเลยที่สามารถเอาตัวเนื้อ patina ความที่เป็นคราบๆของตัว Bronze ทั้งหลายเนี่ยออกไปจนกลับมาเหมือนใหม่ได้ ซึ่งวันนี้จะมาทำให้ดูกันจริง ๆ เลยนะครับว่าไอ้การขัด patina ของเรือนเนี่ยมันจะเป็นยังไง คลิปนี้สนับสนุนโดย Time Zone แบรนด์กล่องหมุนนาฬิกาคุณภาพสูงจากประเทศไทยที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สินค้าครอบคลุมทุกรูปแบบ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมบริการหลังการขายครบวงจรด้วยการรับประกัน 5 ปีเต็ม คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง Time Zone ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ description ก่อนอื่นมาดูคราบกันก่อนว่านี่ประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือด้านข้างเนี่ยมันจะมีเลยว่ามีเป็นเม็ดเม็ดจ้ำๆแบบนี้นะครับ เป็นร่องรอยการเกิด patina ตัวเม็ดมะยมตัว crown นี่แบบโอ้โหอย่างดำนะครับ ก็เข้มๆขึ้นมาประมาณนึง มีเม็ดดำๆตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านขวาหน้าตรงแถวๆ crown guard ส่วนตัวขอบเนี่ยไม่ได้แบบมี patina ขึ้นละเยอะมาก แต่ว่าก็เริ่มมี คราบๆที่แบบดูไม่ได้เนียนตาไม่ได้เงาละนะครับก็คือแบบความเงาเริ่มหายไปแล้วประมาณนี้นะแล้วก็เนี่ยรอบๆก็ประมาณนี้เลยนะครับมีฝั่งนี้ก็จะมีแบบเป็นเม็ดๆจ้ำๆเป็นลายตรงเนี้ยขาลักก็จะแบบเป็นคราบมาประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยถือว่าเป็น patina ที่ค่อนข้างจะน้อยนะยังไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าวันนี้จะลองเอามาล้างให้ดูก่อนตั้งแต่มันแบบน้อยๆแบบนี้เลยนะครับจะได้รู้ว่าเวลาล้างแล้วมันเป็นยังไงซึ่งอันดับแรกห้ามลืมเด็ดขาดนะครับก็คือถอดสายก่อนนะคือบางทีแบบหลายๆคนเผลอล้างมันทั้งสายเลยอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ก็จะทำให้มันพังได้นะครับก็ยังไงถอดสายออกมาก่อนเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยนาฬิกา Bronze ก็จะให้แบบเป็นสายหนังมาซะเป็นส่วนใหญ่นะผมยังไม่ค่อยเจอนาฬิกาที่เป็นสาย Bronze เลยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีสายที่มันเป็นข้อต่ออะไรเยอะแล้วมันเป็น Bronze ด้วยเนี่ยพอมันเกิด patina เนี่ยมันจะเชื่อมกันจนแบบมันขยับยากอะไรประมาณนั้นนะครับพอเราแกะได้เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับซึ่งอันดับต่อมาเนี่ยลองดูสเปคการกันน้ำต่อเลยนะคือนาฬิกาบางเรือนที่มันมี Bronze เนี่ยอาจจะกันน้ำได้ไม่เยอะมากนะครับดังนั้นแนะนำว่านาฬิกาที่จะมาทำแบบ process แบบเนี้ยที่แบบเอามาเช็ดมะเขือเทศหรือว่าเอามาทำนั่นทำนี่อ่ะมันต้องกันน้ำได้ระดับประมาณสัก 5 ATM หรือว่า 10 ATM ขึ้นไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราทำการล้างด้วยซอสทั้งหลายแล้วเนี่ยเราต้องเช็ดน้ำหรือว่าเอาไปแช่น้ำซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันสามารถกันน้ำได้ประมาณ 5 ATM ดังนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกวิธีในการเช็ดด้วยผ้าแบบชุบน้ำเปียกๆหมาดๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดนาฬิกากันน้ำได้ประมาณสัก 10 ATM อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอาไปจับแช่น้ำหรือว่าเอาแปรงสีฟันขัดในน้ำได้เลยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะแต่อันเนี้ยจะลองให้ดูว่าอ่ะ 5 ATM เนี่ยมันต้องยังไงบ้างนะครับอันดับแรกนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งก่อนอื่นออกตัวก่อนเลยนะครับว่านี่คือครั้งแรกของผมเลยนะที่ใช้มะเขือเทศเพราะปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้วีนอนนะครับก็คือแบบใช้น้ำยาที่แบบมันเป็นขัดโลหะโดยเฉพาะอ่ะไม่เคยใช้ซอสมะเขือเทศมาก่อนแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะคือเคยสร้าง patina ด้วยน้ำส้มสายชูมาครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าการขัด patina ออกด้วยมะเขือเทศเนี่ยนี่ครั้งแรกมาทำไปพร้อมกันนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงก็อันดับแรกแกะออกมานะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆจะใช้แปรงสีฟันขัดๆก็ได้แต่ว่าวิธี basic ที่สุดก็คือแบบนิ้วเราเนี่ยแหละนะครับคือผมพยายามจะใช้อะไรที่แบบมันไม่ต้องมี step อะไรเยอะอะวันหมดอายุก็เนี่ยอ๋อนี่ยังกินได้อยู่นะครับอันนี้ยังไม่หมดอายุเลยค่ะก็ลองดูซึ่งเอาจริงจะเอาแบบที่มันหมดอายุไปแล้วมาใช้ก็ได้นะจะไม่เปลืองมากนะครับวิธีการก็คือเพื่อนๆชโลมลงไปเลยนะครับแบบนี้นะก็คือแบบเนี่ยตรงเนื้อเคสเนื้อโลหะนะครับชโลมให้มันแบบทั่วๆนะคือมันไม่ต้องขัดๆถูๆอะไรเยอะมากนะครับเพื่อนๆแค่แบบชโลมอย่างเงี้ยคือตามขอบตามมุมนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวมันจะทำปัญหาอะไรกับกระจกนะครับอันนี้มันไม่เกิดอะไรกับกระจกแน่ๆนะเพื่อนๆก็ชโลมให้มันแบบคุมเนื้อไว้อะคือจุดประสงค์ของเราก็คือต้องการจะทำให้ตัวเนื้อมะเขือเทศเนี่ยมันคุมโดนเนื้อโลหะเนี่ยให้มากที่สุดนะครับหรือว่าเนื้อ Bronze นั่นเองนะแล้วก็ปล่อยให้มันทำปฏิกิริยาไปอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ด้านขอบ bezel เนี่ยผมว่าน่าจะคุมไปประมาณหนึ่งละเหลือด้านข้างนะครับเดี๋ยวทำด้านข้างก่อนมือมันจะเลอะๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงสุดท้ายเราต้องวนไปด้านหน้าอยู่ละเราก็ชโลมให้มันแบบคือเคลือบไว้พยายามทำให้มันแบบมีการเคลือบเป็น layer ให้มากที่สุดประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆถูกันไปนะโอ้โห ตอนถูนี่รู้สึกแบบอธิบายไม่ถูกจริงรู้สึกกังวลบอกไม่ถูกนะครับ <laughs> ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมแอบรู้สึกได้นิดนึงนะว่าจังหวะที่ผมถูแค่ตอนเนี้ยมันเหมือนจะมีความเงามากขึ้นตรงขอบ bezel เลยนะเพื่อนๆจำภาพตอนแรกไว้ดีๆนะครับว่ามันแบบเคยหม่นๆยังไงนะครับก็เดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวผมเช็ดทีหลังนะครับตอนทำเพื่อนๆก็หาแบบอะไรมาลองๆนิดนึงนะว่าแบบมันจะมีความเลอะๆนิดนึงอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะฝั่งนี้บ้าง อ้อมมาฝั่งนี้นะครับนี่ชโลมแน่นๆเลยเอาให้มันแบบมีความแบบพูนๆเลยนะครับนี่ให้มันแบบมีความจมๆสัมผัสเนื้อไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะเน้นตรงพวกขอบเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตรงแบบที่มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่เราอาจจะเอานิ้วเข้าไปได้ยากอ่ะก็จะพูนไว้หนาๆเลยนะครับนี่ด้านล่างด้วย เมื่อกี้เรามีคราบข้างๆเยอะใช่ไหมครับตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันแบบมีร่องมีรอยตรงเนี้ยจำได้เลยเมื่อกี้จะมีแบบเป็นเส้นๆนะครับนำสายตาเลยผมก็พูนมันไปหนาๆแบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ข้างล่างเกือบลืมนะครับนี่ตรงที่เป็นตัวเคสนะครับก็พอกไปอ่ะ ข้างๆผมว่าน่าจะเยอะละนะครับเดี๋ยวเรามาชโลมด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับสภาพอาจจะดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดูแบบไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าอ่ะมันเป็นสูตรที่เขาแบบบอกกันมานะครับซึ่งจริงๆผมก็เห็นหลายๆคนที่เขาทำที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็เอามาทำแบบนี้แหละนะครับมันก็ออกมาสวยงามดีนะครับก็ลองดูนี่ครั้งแรกเลยซึ่งถามว่าต้องรอนานแค่ไหนหลายๆสำนักบอกว่าจริงๆรอไว้แบบ5นาที10นาทีก็ได้นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยจะพอกไว้แบบชั่วโมงนึงก็ยังได้นะแต่บางคนก็แบบโอเคไม่มีเวลาอะไรเยอะมากก็ถูๆไปอย่างเงี้ยวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะรอแค่ประมาณสัก1นาที2นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่ะนี่แหละคือกระบวนการขัดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาออกเลยอีกแบบแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวมาขัดกันสดๆเลยนะครับซึ่งวิธีการขัดก็คืออย่างนี้ผมจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็อันนี้มีการชุบน้ำมาเล็กน้อยละนะครับก็มีความแบบหมาดๆนิดนึงอ่ะเพื่อไม่ให้แบบมันมีความเละมากก็มาลองดูกันนะครับว่าพอมันเช็ดแล้วจะเป็นยังไงขั้นตอนแรกเดี๋ยวขอเอากระดาษทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งก่อนนะครับก็ประมาณนี้ยกมาถูๆออกก่อนเพื่อให้คราบเนี่ยมันออกระดับหนึ่งซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการแช่ที่สั้นมากนะปกติเขาแช่กันแบบนานกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมแบบโอเคผมใจร้อนนะฮะอยากลองให้ดูเลยว่าถ้าสั้นๆขนาดเนี้ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดทำไปแล้วมันไม่ work นะมันแบบไม่ค่อยออกเนี่ยเดี๋ยวแช่อีกรอบนึงก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ละมันก็จะสามารถเช็ดได้ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็พอมันมีน้ำชุบมาด้วยเนี่ยมันก็จะแบบโอเคนะครับคือตั้งแต่เริ่มกระบวนการผมว่าน่าจะแบบไม่เกิน5นาทีนะมันออกมาเป็นยังไงได้บ้างนะครับสำหรับซอสมะเขือเทศบ้านๆจากเชสเตอร์แบบนี้นะครับอันนี้ no sponsor นะครับอันนี้ลองทำให้ดูเลยอ่ะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่มาเช็ด ตัวหน้าปัดตรงกระจกอีกนิดนึงนะครับจะได้เห็นว่ามันแห้งๆนิดนึงผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเป็นแบบนี้นั่นเองเพื่อนๆ เป็นไงฮะ ขอบ bezel คือ มันวาวขึ้นประมาณนึงแต่ว่าคือแบบไอ้ตรงนี้ยังไม่หายนะเนี่ยคราบตรงเนี้ยยังไม่หายนะแต่เรารู้สึกได้เลยว่ามันมีความแวววาวมากขึ้นแล้วก็ไอ้ตรงขอบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันประกายมากขึ้นน่ะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขัดอย่างรวดเร็วที่โอเคนะผมว่าใช้ได้เลยอย่างน้อยๆคือคราบแบบพวกจ้ำๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยหายไปเยอะประมาณนึงนะครับแต่ว่าคราบที่มันฝังลึกๆเนี่ยยังเห็นอยู่แต่คือเหมือนกับว่ามันเน้นความแวววาวขึ้นแล้วก็ความใสที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากการขัดที่ใช้เวลาขัดแค่แบบไม่กี่นาทีเลยนะครับ 2-3 นาทีเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการพอกซอสมะเขือเทศเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งเนี้ยจะทิ้งไว้เลยประมาณสัก5นาที10นาทีเป็นอย่างต่ำเลยแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนะพอแค่แบบมันมีความเนี่ยติดหนึบไปประมาณแบบนี้นะครับโอเคตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ10นาทีนะครับหลังจากที่ทิ้งกันไว้เมื่อกี้นะครับก็มาลองเช็ดกันดูว่าออกมาเป็นยังไงบ้างผ้าผืนเดิมเลยนะครับเอาไปชุบน้ำเพิ่มเติมนะให้มันเปียกมากขึ้นก็เช็ดแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะขอเช็ดสักครู่และหลังจากที่เช็ดแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะเพื่อนๆอ่ะลองมาดูความใสกันนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะคือชิ้นส่วนที่เป็นส่วนขัดเงาใสขึ้นแบบชัดเจนมากๆนะครับคือจากเดิมเนี่ยมันอาจจะแบบมีความแบบเป็นคราบๆจ้ำๆอยู่เยอะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนแบบมันวาวขึ้นแล้วก็มันเห็นเนื้อการสะท้อนแสงด้านในได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะคือแน่นอนว่ามันยังไม่ได้เคลียร์เกลี้ยงเหมือนกับการขัดเงาแบบเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือจากเดิมที่แบบอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเงาสะท้อนชัดๆแบบนี้นะก็ตอนนี้ชัดแจ๋วเลยเหมือนกับกระจกเลยนะครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมันทำความสะอาดแล้วก็มันขัดคราบพาทิน่าโดยเฉพาะบนพื้นผิวที่มันเป็นส่วนเงาได้จริงๆนะครับแต่จุดที่ผมรู้สึกว่ายังขัดได้ไม่เยอะเนี่ยคือเรื่องขัดด้านคืออย่างเงี้ยรอยเนี่ยที่เราเห็นกันตอนแรกอ่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคือเหมือนกับว่าส่วนที่เป็นการขัดด้านเนี่ยเหมือนพาทิน่ามันขึ้นมาแบบเป็นคราบที่มันเหมือนฝังลึกลงไปอ่ะแล้วก็ตัว texture เนี่ยคือโอเคการเล่นเงาหรือว่าความสว่างมันมากขึ้นแต่ว่าพวกรอยจ้ำที่มันเหมือนกับว่ามันลงตัวเนื้อพาทิน่าแบบลึกๆไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับโอเคมีแบบออกไปบ้างมีจางๆไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมว่ามันสู้ part ขัดเงาไม่ได้เลยนะครับ part ขัดด้านเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิมแต่แค่สีหรือว่าความแวววาวเนี่ยมันต่างกันนะครับมันเพิ่มขึ้นนั่นเองแต่ว่าอย่างเงี้ยพวกขัดเงาเนี่ยเห็นชัดเจนมากว่าโอ้โหขัดเงานี่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับคือแบบดูสว่างเลยอะดูเฉดเพิ่มขึ้นแบบคนละเฉดเลยนะครับก็โดยสรุปนะครับซอสมะเขือเทศถามว่าทำความสะอาดได้จริงไหมก็ต้องตอบว่าได้จริงแต่ว่าจะ work มากบนพื้นที่ขัดเงานะครับซึ่งโชคดีมากที่เรือนเนี่ยมันเป็นการขัดเงาเยอะมากเลยนะจากด้านบนเนี่ยขอบ bezel แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นขัดเงาหมดเลยดังนั้นก็จะดูใหม่ได้ไวมากเนี่ยเพื่อนๆลองส่องไปส่องมาก็คือแบบมันจะดูเป็นนาฬิกาใหม่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็ได้ประโยชน์แหละจากการใช้ซอสมะเขือเทศแน่นอนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่ขัดด้านแบบนี้ถ้านาฬิกาเรือนไหนมีการขัดด้านเยอะๆและแบบอยากขัดให้มันใหม่เนี่ยผมว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยอาจจะยังเอาไม่อยู่ อาจจะต้องแบบไปทางบรัสโซไปทางแบบวีนอนพวกนั้นเนี่ยจะขัดและแบบใหม่กิ้งกว่านี้มากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจะเอามาทำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรือนนี้นะเดี๋ยวผมยังไงเอาไปแบบ clean เอาไปโดนน้ำเอาไปแบบแปรงสีฟันมาขัดๆเอาตัวคราบที่มันแบบซ่อนตามซอกหลืบเนี่ยออกแบบอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ